ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนดอยเวียงผาพิทยา โรงเรียนดอยเวียงผาพิทยาตั้งอยู่เลขที่ ห้าสองหนึ่ง หมู่ เก้า ตำบลเวียง อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง โรงเรียนดอยเวียงผาพิทยา เดิมชื่อ โรงเรียนดอยเวียงผาบ้านปางปูสิงห์ มีเนื้อที่ ยี่สิบห้า ไร่ ก่อตั้งครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ โรงเรียนได้รับการอนุมัติให้เปลี่ยนชื่อสถานศึกษา จากโรงเรียนดอยเวียงผาบ้านปางภูสิงห์ เป็นโรงเรียนดอยเวียงผาพิทยา ปัจจุบันผู้บริหารโรงเรียนคือ นายพิษณุกรแก้วนาค ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูทั้งหมด ยี่สิบสอง คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน ครูหอพัก หนึ่ง คน และครูธุรการ หนึ่ง คน มีจำนวนนักเรียนทั้งหมดในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สี่ร้อยสิบเจ็ด คน วิสัยทัศน์โรงเรียนดอยเวียงผาพิทยา โรงเรียนดอยเวียงผาพิทยามุ่งจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม บนพื้นฐานความเป็นไทย ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์โรงเรียนดอยเวียงผาพิทยา มีคุณธรรม นำความรู้มุ่งสู่ทักษะอาชีพ อัตลักษณ์โรงเรียนดอยเวียงผาพิทยา องค์กรแห่งการเรียนรู้ควบคู่ทักษะอาชีพ พันธกิจของโรงเรียน หนึ่ง ส่งเสริมให้ผู้เรียนเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ โดยได้จัดให้มีครูสอนตามกลุ่มสาระและวิชาเอกเป็นหลัก ทำให้นักเรียนได้เรียนรู้ครบทั้ง แปด กลุ่มสาระ สอง จัดกิจกรรมให้ผู้เรียนมีทักษะการคิดเป็นระบบ คิดสร้างสรรค์ คิดแก้ปัญหา โดยการสอดแทรกกิจกรรมในการเรียนการสอนที่เน้นให้นักเรียนได้คิดและนำเสนอแนวความคิดกระบวนการได้อย่างสร้างสรรค์ สาม จัดกิจกรรมให้ผู้เรียนมีนิสัยรักการอ่าน ทำงานเป็นทีม และสามารถใช้เทคโนโลยีในการเรียนรู้ ส่งเสริมการเสาะหาความรู้ด้วยตนเอง โดยให้ครูเป็นผู้แนะนำแนวทาง และจัดกิจกรรมที่ให้นักเรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเองจากสื่ออินเทอร์เน็ต สี่ จัดกิจกรรมส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นคนดี มีคุณธรรม จริยธรรม ดำรงความเป็นไทย บนพื้นฐานปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมคุณธรรม โดยการจัดอบรมจากทีมวิทยากร จากหน่วยงานภายนอกมาให้ความรู้ อาทิ สถานีตำรวจอำเภอเวียงป่าเป้า มาให้ความรู้เกี่ยวกับโทษของยาเสพติดและกฎจราจร
ผมอายุยังไม่ถึง ผมไม่ต้องทำอะไรผมไม่ผิดนี่นะ ที่ท่านอยู่ที่สำนักงานขนส่งทุกที่ครับเราสามารถทำไว้ให้ดูได้ ทุกที่ ในประเทศไทย
ห้า ส่งเสริมและพัฒนาให้ผู้เรียนมีทักษะทางด้านกีฬา ดนตรี และศิลปะ โดยส่งเสริมการเข้าร่วมการแข่งขันในกีฬาระดับกลุ่มสันสลีศรีเวียง และกลุ่มอำเภอเวียงป่าเป้า รวมไปถึงการแข่งขันในระดับจังหวัด หก ส่งเสริมและสนับสนุนให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาของโรงเรียน เพื่อเพิ่มช่องทางในการพัฒนาโรงเรียนและการกำกับดูแลนักเรียน โดยการเข้าร่วมประชุมหมู่บ้าน การประชุมผู้ปกครอง การเยี่ยมบ้านนักเรียน และการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา เจ็ด จัดให้มีระบบประกันคุณภาพภายในให้มีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับตัวชี้วัดของหน่วยงานต้นสังกัด และตัวชี้วัดของสถานศึกษา กลยุทธ์ของโรงเรียนดอยเวียงผาพิทยา กลยุทธ์ที่หนึ่ง ส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อความมั่นคงของผู้เรียน กลยุทธ์ที่สอง พัฒนาคุณภาพศักยภาพผู้เรียนและส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อสร้างความสามารถในการแข่งขัน กลยุทธ์ที่ สาม ส่งเสริมและพัฒนาผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา สู่ความเป็นมืออาชีพ กลยุทธ์ที่ สี่ สร้างโอกาสการเข้าถึงบริการทางการศึกษา แก่ประชากรวัยเรียนทุกคนอย่างทั่วถึงเสมอภาคและมีคุณภาพ กลยุทธ์ที่ ห้า จัดการศึกษาเพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยน้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน กลยุทธ์ที่ หก พัฒนาระบบการบริหารจัดการศึกษาให้มีประสิทธิภาพ โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัล และการมีส่วนร่วมตามหลักธรรมาภิบาล โรงเรียนดอยเวียงผาพิทยา ขอขอบคุณค่ะ